สวัสดีค่ะพลอยณนิชาบุญเลิศนะคะ วันนี้จะมาทำเมนูข้าวผัดกิมจิปลาสลิดนะคะ สำหรับพระเอกแล้วก็นางเอกของเมนูนี้นะคะ ก็คือกิมจิแล้วก็ปลาสลิดนะคะ เหตุผลที่เลือกมาคู่กันนะคะ เพราะว่ากิมจิมีรสชาติเปรี้ยวนะคะ แล้วก็ปลาสลิดมีรสชาติที่ออกเค็มนะคะ ก็มารวมกันจะได้มีรสชาติที่กลมกล่อมนะคะ ก็เป็นอาหารฟิวชั่นง่ายๆที่ทำที่บ้านได้ค่ะ ไปดูส่วนผสมกันเลยนะคะ กิมจินะคะ ข้าวสวยนะคะ ปลาสลิด น้ำตาล ซีอิ๊วขาว กระเทียม น้ำมันพืชนะคะ แล้วก็ ต้นหอมค่ะ ใส่ข้าวลงไปนะคะ ประมาณ ถ้วยหนึ่งค่ะ เสร็จแล้ว กิมจิค่ะ กิมจิประมาณครึ่งถ้วยตวงนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนิดนึงนะคะ น้ำตาลทรายประมาณครึ่งช้อนชาก็ได้ค่ะ ไม่ต้องให้มันเค็มมากนะคะ เพราะเดี๋ยวเราใส่ปลาสลิด เดี๋ยวมันจะยิ่งเค็มไปนะคะ คลุกให้ทั่วนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ปลาสลิด อันนี้เป็นปลาสลิดทอดนะคะ ที่แกะแล้วประมาณ ประมาณ ตัวหนึ่งนะคะ ตัวไม่ใหญ่มาก ก็เก็บส่วนหนึ่งเอาไว้แต่งนะคะ แล้วก็ปิดไฟนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราใส่ ต้นหอมนะคะ ลงไปคลุกสุดท้าย ประมาณสองต้นนะคะ ให้มันมีสีสวยๆ ทั่วแล้วก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็มาอัดใส่พิมพ์นะคะ ก็การจัดจานอาหารนะคะ ก็มีผลให้อาหารดูน่ากินยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวพลอยจะจัดจานนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะเสิร์ฟนะคะ เสร็จแล้วนะคะข้าวผัดกิมจิปลาสลิดนะคะทำง่ายอร่อยแน่นอนค่ะพบกันใหม่นะคะในเมนูหน้าวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ